อันนี้คือหนูทานอะไรคะ
ชานอนครับ
ว้ายกูว่า บอกป้อนนี่ป้อนเพื่อนป้อนกูกูมัมนอนอยู่นะเพื่อนป้อนบอกสิ
เพื่อนบ้านมานอนอยู่นะ
ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนหนูชื่อเพื่อนปอนใช่ไหมคะ เมื่อวานหนูเล่นกับเพื่อนปอนสนุกไหมคะ ลูกเล่นกับเพื่อนปอนสนุกไหมคะ สนุกไหมคะเมื่อวาน เอ้า เอ้าทำไมไม่คุยกับ วิดีโอล่ะคะ เต้นก็ได้นะคะ กูกูเต้นได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
กูกูเต้นหน่อยสิคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะนี่นี่อยู่ในนี้แหละแม่เอาแอบไว้ในนี้แหละ วันนี้แม่สั่งไข่ปลาให้เอาไหม
อืม
สนไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมฮะ ดูจิ เต้นให้ตาถาดูสิ ดิงดิงดังดิงดิงดังนี่เดี๋ยวนี้เขาทำงี้นะกู